เครื่องเงินชุดใส่บาตรสองสีนี้ขายแล้วได้ราคาต่างกันกี่หมื่น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเครื่องเงินที่ลูกค้านำมาขายที่ร้านของเรายอดฮิตคือชุดใส่บาตรนี่เองค่ะ วันนี้ลูกค้าสองรายนำชุดใส่บาตรมาขายให้กับร้านเรา ชุดแรกเป็นชุดเครื่องเงินสีเงินดูสว่างสวย พอวัดเปอร์เซ็นต์ออกมาได้เฉลี่ย ยี่สิบแปดถึงหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเครื่องเงินอีกชุดมีผิวดำคล้ำแต่วัดเปอร์เซ็นต์เงินออกมากลับได้มากกว่าชุดแรก เครื่องเงินนี่เหมือนมนุษย์เราเลยนะคะ ดูแต่เพียงภายนอกไม่ได้จริงๆ ต้องวัดกันที่ภายในสำหรับเคสชุดใส่บาตรสองชุดนี้ เครื่องเงินชุดสีขาวลูกค้าได้รับเงินกลับไป สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ส่วนเครื่องเงินชุดสีดำได้รับเงินกลับไป สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เครื่องเงินแม้รูปทรงขนาดและน้ำหนักพอๆกัน แต่กลับมูลค่าต่างกันถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ ต้องวัดกันที่เปอร์เซ็นต์เงินค่ะ ลูกค้าท่านใดมีชุดใส่บาตรแบบนี้ หรือมีเครื่องเงินหรือเงิน ทองนาค สามารถนำมาประเมินราคาและขายกับเราได้นะคะ ร้านเรารับทุกสภาพค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไปที่ไหนแล้วรู้สึกว่าโดนกดราคา คิดถึงเรา ร้านซื่อตรงรับซื้อทอง เอส ซี Plaza สายใต้ใหม่ ร้านเราไม่กดราคาและทำงานโปร่งใสต่อหน้าลูกค้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนขายให้ลูกค้าตรวจดูราคารับซื้อทองที่จอทีวีหน้าร้าน เพื่ออัปเดตราคารับซื้อปรับราคาล่าสุดตามสมาคมค้าทองคำแบบเรียลไทม์ และตอนเช็คเปอร์เซ็นต์ก็มีจอทีวีแสดงเปอร์เซ็นต์ให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันต่อหน้า ร้านเราอยู่ชั้นหนึ่งห้าง เอส ซี Plaza สายใต้ใหม่ ตลิ่งชันกรุงเทพ ติดกับร้านเชสเตอร์กิล หรือถ้าอยู่ไกลลูกค้าสามารถส่งพัสดุหรือเรียก Messenger แต่ละแอป ส่งของมาตรวจเช็คประเมินราคาและขายกับเราได้ ถ้าทางร้านเช็คแล้วเป็นโลหะมีค่า สามารถขายกับร้านเราได้ทันที ภายในวันที่เราได้รับสินค้า พร้อมถ่ายคลิปวิดีโอทุกขั้นตอน และส่งวิดีโอให้ลูกค้าก่อนโอนเงินค่าของและค่าขนส่งคืนให้ลูกค้า ที่ร้านมีที่นั่งสำหรับลูกค้าที่รอทางร้านแกะเพชรพลอยออกจากเครื่องประดับ ระหว่างรอทางร้านมีหนังสือธรรมะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้นั่งอ่านเพลินๆ และแจกสำหรับลูกหลานลูกศิษย์หลวงพ่อ ทางร้านยังมีบริการรับฝากขายพระเครื่องพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะคะ สนใจบริการของเราติดต่อเราตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ